สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่องโปรดปัง channel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ่มกระดูกหมูนะครับ เป็นแม่ทำนี่แหละ ผมก็แค่ช่วยช่วยแม่พัดนะครับ พัดแรงๆแบบนี้นะครับ หมูหมู กระดูกหมูก็เริ่มเริ่มไหม้หรือว่ากำลังน่ากินอยู่นะครับ ผมก็จะเพิ่มไฟให้มันแรงๆนะครับ จะได้น่าดูน่ากินนะครับ หน้าที่ของผมก็มีแค่นี้แหละครับ ทุกคน ก็อยากจะช่วยแม่ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่แต่อยากแต่ก็แค่ช่วยแม่ขยำกระดาษมาเป็น ไฟให้ แล้วก็พัดไปแบบนี้เพื่อทำให้ไฟมันแรงขึ้น ก็แค่นี้ครับ แค่สองอย่างเอง ผมก็แค่ต้องพัดให้มันแรงขึ้นแรงขึ้น มันไฟมัน มันทุกคนน่ากินไหมครับ ถ้าน่ากินกดหนึ่งถ้าไม่น่ากินกดสองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงไป เท่านี้นะครับ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ